ฮัลโหลฝ้าย ฝ้ายเคยได้ยินชื่อหมู่บ้านห้วยน้ำใสที่อยู่ราชบุรีปะ
เคยได้ยินอยู่นะ ที่เขาเรียกว่าแม่กำปองสองปะ
ใช่ คือจีเห็นในเน็ตแล้วอยากไปเที่ยวอ่ะ ไปเป็นเพื่อนหน่อยดี
ไปวันไหนอ่ะ
เสาร์นี้
อืม ก็ว่าง แต
น่ะ เป็นเพื่อนจีหน่อย
ทำไมเราต้องออกกันตั้งแต่ตี 4เลยเนี่ย
ก็เราต้องไปทันตักบาตรตอน8 โมงไง เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะ แค่ราชบุรีเอง
เราต้องเดินทางกันกี่ชั่วโมงอ่ะไหนขอดูหน่อย
3 ชั่วโมงนี่ไง
อืม แล้วหมู่บ้านนี้มันต่างจากหมู่บ้านอื่นยังไงอะ
หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส ตั้งอยู่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี พื้นที่ของหมู่บ้านอยู่ติดเทือกเขาตะนาวศรีที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ มีลำธารไหลผ่านทำให้บรรยากาศร่มรื่น ที่นี่จึงมีอากาศเย็นและชื้นตลอดทั้งปี แถมวิถีชีวิตชาวไทยเชื้อสายมอญก็เรียบง่ายมากๆ
ไหนคนอยากมาเนี่ย ไม่เห็นช่วยดูทางเลย
อืม โอ๊ยสดชื่น มาเร็วเขารอตักบาตรกันแล้วนะ ที่นี่เขาปูเสื่อตรงทางเดินไม้ไผ่ด้วยไปนั่งกับเขากันไหม
อ๋อไปดิ
<laughs> ขอโทษนะคะ อันนี้เตรียมมาเองหรือเปล่าอะคะ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีซื้อจากตรงนั้นค่ะเป็นของสำนักสงฆ์คุณยายเอามาขาย60 บาทค่ะ
อ๋อพอดีเห็นน่ารักมากเลยอะค่ะเดี๋ยวไปซื้อตามขอบคุณนะคะ ขอซื้อฉลอมหนึ่งชุดค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อชุดนี้ค่ะ
โอ้ได้ยินเสียงระฆังแล้วพระน่าจะใกล้มาแล้วนะคะ
การตักบาตรของชาวมอญที่นี่ เขาเรียกว่า จู๊ดเปอปาต จะมีเฉพาะวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของวิถีชีวิตในหมู่บ้านนี้ คือจะมีนางรำแต่งตัวสวยๆ เดินตามพระที่บิณฑบาต และปิดท้ายขบวนด้วยชาวบ้านที่แบกของไว้บนศีรษะ เพื่อนำไปถวายพระ เป็นภาพที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ จึงทำให้หมู่บ้านห้วยน้ำใสเป็นที่นิยมจากนักท่องเที่ยว
เจอกันอีกแล้ว
จะไปไหนต่อเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะเพิ่งเคยมาครั้งแรก
อืม
แล้วนี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกปะ
อ๋อเปล่าค่ะเรามาบ่อยแล้วบ่อยจนสนิทกับชาวบ้านแถวนี้แล้วเนี่ยอืม เดี๋ยวเราพาไปรู้จักเอาไหม ไปกัน
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ไลเป็นจิตอาสาที่จะคอยดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคือพอดีหนูอยากรู้ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านนี้ค่ะรบกวนพี่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านห้วยน้ำใสนะคะ ดั้งเดิมสมัยก่อนก็อยู่รวมกันเป็นชาวมอญแล้วก็มีคนไทย เขาเรียกว่าไทยรามัญเนาะหมู่บ้านไทยรามัญแต่ในหมู่บ้านเนี้ยตรงเนี้ยจะมีชาวมอญมากกว่าคนไทย มีชาวมอญอยู่ประมาณ70หลังคาเรือนค่ะอยู่ด้วยกันมาก็นานมากค่ะนานหลายปีตลาดก็คือเพิ่งจะเริ่มมีตลาดประมาณปีหนึ่งที่เกิดตลาดขึ้นมาได้เพราะว่า มีนักปั่นจักรยานของททท.เข้ามาปั่นจักรยานในนี้ แล้วมาเจอรั้วไม้ไผ่ตรงเนี้ยค่ะ เขาก็ ตั้งขนานนามให้ว่าเป็น เหมือนคล้ายๆแม่กำปองเขาก็เอาไปลงรีวิวเนาะ เอาไปลงรีวิวเอาไปถ่ายลงโซเชียล เอาไปลงอินสตาแกรม คนดูเป็นล้านๆวิว นักท่องเที่ยวก็สนใจ ก็เลย มาเที่ยวซึ่งตอนนั้นยังไม่มีตลาดเป็นแค่หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวมอญธรรมดา ยังไม่ได้มีตลาดแบบนี้พอนักท่องเที่ยวเริ่มรู้โลกโซเชียลมันก็เริ่มแบบดังใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแต่ในหมู่บ้านน่ะเกี่ยวกับผู้บริหารและผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าน่าจะมีของขายแล้วก็ชาวบ้านจะได้มีรายได้ด้วยก็เลยทำตลาดขึ้นมาให้ชาวบ้านเนี่ยที่มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ให้ทำเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาทางหน่วยงานราชการก็มาช่วยด้วยเกี่ยวกับพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำตลาดขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้มีรายได้ซึ่งตลาดของเราก็จะเปิดวันหยุดนะคะแต่เลิกแล้วก็เสาร์อาทิตย์ตอนเช้าก็จะมีกิจกรรมใส่บาตรประมาณ 8 โมงเช้าพระก็จะเริ่มมารับบิณฑบาตกับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีเสื่อปูให้นั่งใส่บาตรชุดอาหารใส่บาตรก็ชาวบ้านนี่แหละค่ะเอามาขายชุดละ30 บาทมีสังฆทานชาวบ้านก็รวมตัวกันขายของอ่ะวันหยุดอ่ะวันธรรมดาเขาก็ไปรับจ้างทั่วไปเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็มาขายของซึ่งมันเป็นรายได้ของชาวบ้านเนาะได้มีรายได้คนเฒ่าคนแก่แล้วก็คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็เลยก่อตั้งตลาดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ณตอนนั้นถึงทุกวันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งพอดีค่ะเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ได้ความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านนี่แหละช่วยกันเสาร์อาทิตย์ผู้บริหารแต่ละท่านเขาก็จะนัดว่า วันนี้นะประชุมนะเราจะมีการประชุมกันบ่อยๆเรามีเรื่องอะไรที่เราต้องแก้ไขเรามีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกันอะไรอย่างนี้เราก็มาปรึกษากันเรามาประชุมกันบ่อยก็เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีจากชาวบ้านเนี่ยแหละจ้ะแล้วมาถึงตลาดได้ทุกวันนี้ก็ชาวบ้านช่วยกันถางช่วยกันถากช่วยกันทำช่วยกันกวาด ช่วยกันทุกอย่างร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านนี่เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะผู้บริหารก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะของที่วางไว้บนหัวชาวมอญเขาจะทำเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญเพื่อให้รู้ว่านี่คือชาวมอญพ่อปู่เหมราชคือพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพ่อปู่ที่อยู่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของหมู่บ้านห้วยน้ำใสซึ่งปู่จะศักดิ์สิทธิ์มากชาวบ้านจะไปขอพรขอโชคขอลาภขอสุขภาพร่างกายซึ่งชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านนี้ถ้าใครอยากสำเร็จอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาไปขอเขาก็สำเร็จพอสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็โด่งดังไปทั่วเป็นที่ขนานนามปากต่อปากคนก็เอาไปพูดกันว่าเขามาขอพรตรงนี้สำเร็จนะศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ก็คนก็นับถือมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อก่อนศาลจะเป็นศาลไม่ใช่แบบนี้เราก็มาเปลี่ยนให้ปู่มาทำให้ปู่เมื่อก่อนแค่เป็นศาลแบบเป็นไม้ธรรมดาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้พอคนเริ่มรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ชาวบ้านก็เริ่มเปลี่ยนแปลงการตั้งทำศาลเปลี่ยนให้ปู่ใหม่ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมจากนั้นนักท่องเที่ยวก็มาขอพรและขอโชคขอลาภก็สำเร็จพอนักท่องเที่ยวสำเร็จเขาก็พูดปากต่อปากกลายเป็นลงโซเชียลจนคนนับถือจนถึงทุกวันนี้ค่ะจุดเปอร์ปาร์ตคำว่าจุดเปอร์ปาร์ตภาษามอญหมายถึงการใส่บาตรใส่บาตรเช้าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าการใส่บาตรเนาะแต่ภาษามอญเขาเรียกว่าจุดเปอร์ปาร์ตคือกิจกรรมใส่บาตรตอนเช้าของชาวมอญพระที่มาบิณฑบาตหลักๆพระก็จะมา6รูปที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสค่ะแล้วก็จะมีชาวบ้านในหมู่บ้านมอญเดินตามขบวนพระเป็นนางฟ้าแล้วมีเด็กๆเดินตามพระเหมือนเมื่อเช้าอะค่ะคือเป็นไฮไลท์ของหมู่บ้านเราค่ะที่หาดูได้ยากแต่ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีพระบิณฑบาตตามปกติ6 โมงเช้าคือมารับบิณฑบาตจากญาติโยมในหมู่บ้านฝากให้คนนักท่องเที่ยวที่มาดูนะคะก็อยากให้มาชมวิถีชาวบ้านของเราจริงๆเลยเพราะในหมู่บ้านเราก็คือวิถีชุมชนชาวบ้านของเราโดยแท้จริงฝากให้นักท่องเที่ยวทุกๆท่านมาเที่ยวมาชมมาดูมาชิมมาช็อปมาใช้มาดูวิถีชาวบ้านชาวมอญของเราได้ในวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็เสาร์อาทิตย์นะคะเราจะพัฒนากันไปเรื่อยๆอาหารที่นี่นะคะส่วนมากก็เป็นยำผักกูดแล้วก็โดนัทมอญหมูลงรูข้าวต้มเสียบไม้มันเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็พวกเครื่องสมุนไพรที่ยาดมยาหอมยาหม่องอะไรตุ๊กตาปั้นที่เป็นดับกลิ่นถ่านเอาไว้ในห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
โหพี่พูดสนุหิวเลย
ถ้าหิวถ้างั้นเราไปตลาดตรงนู้นกัน
โอเคไปกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หูมีแต่ของน่ากินอ่ะ อยากลองกินขนมโดนัทมอนกับขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยอ่ะเขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะ ลองกินดูปะ
ตลาดห้วยน้ำใส เป็นตลาดประจำหมู่บ้าน ภายในตลาดจะมีการขายของหลากหลายชนิด เช่น เมี่ยงคำ กาแฟ ชา ข้าวเหนียว ขนมถ้วย หอมทอด และผลิตภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆอีกด้วย ส่วนอาหารในหมู่บ้านที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่างเช่น ผักทอด ขนมถังแตกมอญ หมูลงรู จะเป็นหมูที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่คล้ายข้าวหลาม ส่วนขนมเส้งเพจะมีลักษณะคล้ายขนมข้าวเหนียวแดงที่ทำจากข้าวเหนียว น้ำอ้อย กะทิ ต่างกันตรงหน้าเส้งเพจะราดด้วยหัวกะทิแล้วปิ้ง หรืออบหน้าจนเกรียม รสชาติหวานมันสุดๆ
เขามีให้ทาแป้งด้วยอ่ะ มาหาน้องดีกว่า อันนี้เขาเรียกแป้งอะไรคะ
แป้งธนาคารค่ะ
อ๋ออันนี้ที่นี่เขาทาทุกวันไหมเอ่ย
ทุกวันค่ะ
โอ้อยากลองทาบ้างอะทาให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
1 วันกับการที่ได้มาสัมผัสวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ประเพณี วัฒนธรรมต่างๆของหมู่บ้านนี้ ถือว่าคุ้มค่ากับการมามากๆ เพราะที่นี่มีแต่ความเรียบง่าย สบายใจ ในแต่ละมุมของหมู่บ้านมีความน่ารัก แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ร่มรื่นด้วยผืนป่าเขียวขจี มีลำธารใสไหลผ่าน และพวกเราไม่คิดว่าจะมาเห็นภาพที่งดงาม และรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้มาหมู่บ้านห้วยน้ำใสแห่งนี้ ที่สวนผึ้ง ราชบุรี